สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับโบสถ์หลังนี้นะครับก็สร้างมาในพศสองพันห้าร้อย สี่สิบ สองพันสี่ร้อย นะครับ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ ดูลักษณะโบสถ์หลังนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะนะครับ นี่ก็สร้างมาในยุคสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับ ตามพุทธศาสนานะครับ ก็ ดูการแกะ นะครับ การแกะ ตัวอักษรนะครับ นี่คือ สร้างมาในพุทธศาสนา สงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับ เป็น เป็นองค์เป็นโบสถ์ที่เล็กที่สุดนะครับ โบสถ์หลังนี้สร้างตั้งแต่สมัยนะครับ ตั้งแต่สมัยที่ว่า ใช้เงิน สี่ร้อย บาทนะครับ โบสถ์หลังนี้นะครับ สร้างในเมื่อ ใช้เงิน สี่ร้อย บาทนะครับ ตั้งแต่ยุคแรกๆเลยนะครับ เนี่ยนะครับที่ เขาได้เขียนเอาไว้นะครับ ที่เขาได้เขียนเอาไว้ให้ ใช้เงินนะครับ ในสมัยนั้นนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบหก บาทนะครับพี่พี่เพื่อนๆเดี๋ยวเอาขึ้นไปให้ดูอีกทีนะครับ นะครับ องค์นี้ไอ อันนี้นะครับสร้างมาในพศนี้เลยนะครับ สงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับ ใช้สร้างเงินทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย สี่สิบหก บาทนะครับ การอ้างอิงของ ที่ลายเขียนไว้นะครับ แต่ที่เขาเขียนนี้คือใหม่นะครับใหม่ แต่การสร้างโบสถ์หลังนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะเก่ามากนะครับ โบสถ์หลังนี้จะมีลักษณะเก่าลึกนะครับ ดู การถมดินในสมัยก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ลักษณะของ กำแพงเก่านะครับ ที่โดนถมไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งของกำแพงนะครับ ก็ให้เพื่อนๆดูดูการแกะสลักนะครับ ดูการแกะสลักของ โบสถ์นะครับ ก็มีลักษณะ นี่นะครับ การแกะแม่พิมพ์เก่าๆนะครับ โบสถ์หลังนี้นะครับ ก็มาเพื่อนๆได้ดูนะครับ พอดีมาได้ถ่ายทำได้ สอบถามชาวบ้านเขาเขาบอกว่าสร้าง ตั้งแต่ราชการ ก็ไม่รู้นะครับ สงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับ ก็เอามาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ นี้นะครับ สร้างแต่รัชกาลที่หนึ่งนะครับ ดูการแกะสลัก ดูการแกะนะครับ การแกะแม่พิมพ์นะครับ ท่านชี้ไปที่เจดีย์นะครับ ท่านชี้ไปที่นี่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าหมายความว่าอย่างไรนะครับ ลักษณะนะครับ ก็เป็นพระพุทธเจ้านะครับ ก็เอามาเพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ